เดี๋ยวตาหน้ากูลองเล่นรีบไลน์
มันต่อย มันตำแหน่งมันก็ ไอ้พินิจเราอะ
เกาะแดงเอามาจากไหนวะไอ้เหี้ย ใช่หรอ ไม่น่าละสีเป็นเลือดเลยเนี่ย อ๋อก็คือถ้าถึง damage ถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะได้เกาะแดงฮะ โอ้โห มันเห็นมึงแล้วด้วย <laughs> มันหันมาเห็นมึงแล้วเว้ยเมื่อกี้
มัน
มันกำลังลงมาเว้ยมันกำลังบอกเพื่อนว่ากูเจอหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ กูเห็นแล้วว่ามันบอกเพื่อนด้วยว่ากูเจอหนึ่งมันก็เดินกลับไป มึงได้ยินปะ มึงได้ยินปะ หันไปเจอเลย ไอ้เหี้ย <laughs> ซ่อนแอบมือ ซ่อนแอบมืออุ้ยเหลือสี่ตีแล้ว มันไม่เห็นมึงหรอกเว้ยเมื่อกี้ <laughs> ถ้ามึงรอตรงนี้ต่อไปอะ รอจนกว่าวงจะปิดลง รอ เราควรจะหนีเราควรจะหนีอยู่ให้ไกลเลยเพื่อน มึงสตาร์ทรถโชว์ไปเลยเรียกกูละ อย่า <laughs> อย่านะ มึงว่าเห็นยัง <laughs> กูว่าเห็นแล้ว <laughs> มึงได้ยินปะ พุทหลัง บน
มาเจอมันละ
บนบนหัวมึงอะ มึงเห็นปะ
อืม
รอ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  มึงเห็นไอ้เหี้ยที่เรามามึงไปยืนข้างๆกูเลย
<laughs>
<laughs> เปิดโล่เลย ไป พุทธข้างหูมึง เฮ้ยไอ้เหี้ย10 คิวเลยเหรอ
เอาเลย ดูเนาะ
เอเซฟเปล่าเพื่อน
ไม่ขายครั้งเดียวอะ
มึงเห็นสามตัวตรงนู้น ใช่ มีแค่
โอ้โห
โอ้โหมึงเห็นเก่านะ เกาะเดียวกับมึงเลย บ้า แต่มันคือเกาะทองแดง
อืม
เฮ้ยอย่าบอกนะอีเนี่ย เหี้ย
เยี่ยม
ถอด